สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้SOUNHAมาฝาก มาพบพ้อพี่พบพ้อน้องอีกคือเก่านะคะ สำหรับผู้ที่ สนใจผ้ามัดหมี่เนาะพี่น้องของอีสานนะคะ หรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะรู้นะคะ เขาก็ยังวนๆเวียนๆอยู่ในลายผ้ามัดหมี่อยู่นะคะพี่น้อง เรามาเก็บรายละเอียดจากลายผ้านะคะ มื้อนี้SOUNHAมาฝากนำเสนอเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รู้ มีสองลายนะคะ มีลายนาค ลายนาคทั้งสองลายเลยนะคะ นาคสนเนาะ ค่ะ เราก็มาเบิ่งความแตกต่างนะคะ ระหว่างซิ่นสองผืนนี้ แล้วเราก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดให้มันแตกต่างนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในหลายๆวิธีของการเฮ็ดผ้าไหมเนาะพี่น้อง แล้วแต่คนเฮ็ดนะคะ บ่มีผิดบ่มีถูก แล้วแต่คนออกแบบ แล้วแต่คนชอบ คนมักค่ะ ซิ่นผืนนี้ลายนาคคือกันนะคะ แต่ว่านาคผืนหนึ่งจะเป็นตัวเรียวๆเล็กๆเนาะพี่น้อง นี่ ตัวเรียวๆเล็กๆ ซิ่นสองผืนนี้ 25 ลำคือกันนะคะ 25 ลำเหมือนกัน แต่ว่า การเฮ็ดมันจะมีวิธีที่ต่างออกไป ผืนนี้ 25 ลำคือกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะมัดเอาครึ่งเดียวเนาะ มันจะได้นาคอ้วนๆ ตัวอ้วนนะคะ นาคต้นสนอ้วนๆเนี่ยนะคะ ส่วนตัวนี้จะมัดเอาเต็มทั้ง 25 ลำเลยนะคะ มัดลายเต็มทั้ง 25 ลำ ในหงนะคะ ใน 25 ลำ เอาลายเต็มเลยนะคะ เมื่อเราต่ำออกมาก็จะได้ลายประมาณนี้นะคะพี่น้อง ส่วนผืนนี้เป็นการมัดเอา 25 ลำ แต่ว่าเป็นการมัดครึ่งลาย ครึ่งตัวนาค บ่ได้มัดเอาทั้งเบิดนะคะ บ่ได้มัดเอาทั้งเบิด คือมัดเอาครึ่งตัวค่ะ แล้วมันเป็นวิธีการขบวน วิธีการ การใส่ขีนเนาะพี่น้อง การค้น ค้นหลบไปหลบมาเป็นขีนนอกนะคะ มันหลบไปหลบมาแล้วมันจะมาประกบกันเองเป็นนาคเต็มตัวค่ะ เป็นนาคเต็มตัว เราก็จะได้นาคที่ตัวใหญ่ขึ้นเท่าตัวนะคะ แต่มันเป็นวิธีการขบวนการค้นหมี่เนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้นาคตัวนี้เต็มตัว อย่างที่สรรหามาฝากจะขึ้นรูปให้เบิ่งนะคะ ว่าตอนมัด เฮามัดครึ่งตัว สมมุติว่าเฮาอยากได้นาคตัวใหญ่กว่านี้นะคะ เฮาก็จะขยายลำจาก 25 ลำเป็นหลายกว่า 25 ลำ 27 29 ไปจั่งซี้นะคะ แล้วเฮาก็มามัดเอาครึ่งตัว เฮาก็จะได้นาคตัวใหญ่กว่านี้นะคะ ก็บ่แม่นแต่ลายนาคนะคะ ลายอื่นๆก็เป็นแนวทางเดียวกันค่ะ แต่ถ้าในทางกลับกัน มีหัวนั้นเฮาจับมัดให้เป็นลายครึ่งหรือว่าสองลายสองตัว เฮาก็จะได้ลายที่น้อยลงไปกว่านั้นอีกนะคะ แล้วแต่เฮาสิออกแบบนะคะ แล้วแต่ผู้อยากได้ผู้ออกแบบเอานะคะ พี่น้อง นำเสนอเป็นแนวทางนะคะพี่น้อง สำหรับพี่น้องมือใหม่เนาะ ก็จะเป็นมัดขาวธรรมดานะคะ แล้วก็จะมาลงแดง แล้วก็ลงเขียว ก็ได้พื้นน้ำตาล ตำใส่เครือสีเม็ดบักขามนะคะ ลงสีธรรมดานะคะ บ่ได้ล้างพี่น้อง ให้สีผสมกันเองนะคะ นี่คือแนวทางทั้งสองลายเนาะพี่น้อง นำมาฝากพี่น้องนะคะ ส่วนผืนสีฟ้าก็จะเป็นการตำ ทั้งตำกับทั้งเครือสีเดียวกันนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องบ่หลายก็น้อยนะคะพี่น้อง ค่ะ มาแบ่งปันกันเนาะพี่น้อง แนวทางอีกวิธีหนึ่ง อีกแนวทางหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสรรหามาฝากด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ